ฮัลโหล ต้นเล็ก เมื่อวาน
กันด้วง
คือเราไม่ใช้ยาเมื่อถ้าไม่จำเป็น เนี่ยรอยด้วงเข้า
แล้วเราจะทำไงไม่ให้ด้วงมา
ฮะ
เป็นรูๆดำๆ
ทำยังไงไม่ให้ด้วงมา ก็ต้องหากลิ่นหรือ ล่อด้วงล่อมันไปทางอื่นที่กลิ่นแรงกว่าที่เขาใช้ฟีโรโมนอะ แทนที่มันจะมาต้นอินทผลัมถ้ามันมีฟีโรโมนอยู่ใกล้ๆมันก็จะมาพ่อคนเอาเมล็ดไปปลูก ซึ่งมาจากสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ออกมาปุ๊บมันเป็น สายพันธุ์ที่กินแล้วอร่อยเขาตั้งชื่อมันว่าบาฮีเพราะว่าให้เป็นอนุสรณ์กับเมืองในอิรักก็คือเมืองบาฮี เขาก็เลยแหล่งกำเนิดก็คือเป็นสายพันธุ์บาบิโลน
อืม
ค่ะแล้วทีนี้มันก็ถือว่าเป็นผลสดที่หวานกรอบอร่อย แล้วมันก็ได้รับความนิยมมากที่สุด ซึ่งผลสดก็มีหลายสายพันธุ์ไม่ใช่มีพันธุ์เดียว มีเป็นร้อยเป็นพันสายพันธุ์นะแต่ว่ามันขึ้นชื่อก็คือบาบิโลน
อืม
ทีนี้ทำไมเราพอเราเอามาปลูกปุ๊บเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยอาจจะเป็นประเทศที่ดีกว่าแหล่งกำเนิดนะคะ หนูเชื่อว่าดีกว่าตรงที่ว่าของเราได้รสชาติที่หวานกว่า ที่มาจากอิรักประมาณ 32 33 Brix
อืม
แต่ที่นี่ 57 Brix
50
เรามันต้องดีกว่า แต่เราอาจจะแพ้ในเรื่องของการเจริญเติบโตก็ไม่ได้แพ้นะ
อืม
โตเร็วกว่าด้วยนะของเขาต้อง 7-8 ปี ถึงจะได้ผลผลิต แต่ของเราแค่ 2-3 ปีเราได้แล้ว โตไวรสชาติดี มันอาจจะมา matching สายพันธุ์นี้มา matching ที่ประเทศไทยก็ได้ เพราะฉะนั้นหนูมองว่าตอนเนี้ยถ้าผลผลิตของเราออกสู่ตลาดโลกอะเราไม่แพ้ใครเลยของเราหวาน ในขณะที่ต่างประเทศมันกินมันฝาด ของคุณฝาด
อืม
ซึ่งคนที่เขากินประจำเขาก็ว่าไม่ฝาด แต่พอมาเจอของเราปุ๊บเนี่ย แล้วกลับไปกินของคนอื่นต่างประเทศฝาดหมดเลย เพราะหนูจะมีตัวอย่างต่อให้กินมาก่อนเขาก็หวาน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 มาเจอหวานที่สุดกินปุ๊บกลับไปกินลูกแรกใหม่ ฝาดทันที
อร่อยอืม
ทั้งที่ตอนแรกกินบอกเราอยู่ว่า
ว่า
แต่ฝาดไหมไม่ฝาดนะ อันนี้ฝาดไหมไม่ฝาดไม่ฝาดไม่ฝาด พอมากินลูกของเราปั๊บกลับไปกินใหม่ ลูกนั้นฝาดทันที
เพราะว่านี่เหนือกว่า
ใช่ เพราะว่าลิ้นมันจะ คือถ้ามันไปหวานที่สุดแล้วอะ
อืม
แล้วมากินอันที่หวานน้อย รสชาติที่หวานจะไม่สัมผัสเลย เพราะลิ้นมันถูก dominate ถูกทำลายไป
อืม
ถูกไหมคะ ก็ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งหรือไปกินกาแฟหรืออะไรลบออกก่อน แล้วไปเริ่มต้นใหม่ คุณถึงจะหวานใหม่
อืมหวานใหม่อีกที
ใช่ค่ะ วัดใหม่อีกที
แต่ถ้าเริ่มจากตรงนี้มาอันนี้หมดเลย
หมดเลย
อืม
คือของเขาที่ถือเข้ามาเนี่ยบางคนเนี่ยไปซื้อจากที่อื่นมาเขาบอกเนี่ยสวนนู้นอ่ะ200เอง
หวาน
กิโลละ200เองที่นี่ทำไม500ที่นี่ทำไม800
อ๋อ
หนูเราบอกว่าอ่ะขอสัก 2 เม็ดที่ซื้อมาขอสัก2
รู้ราคา
เม็ดนะแล้วของเราเนี่ย อันนี้หวานนะอย่าเพิ่งกินนะหวานนะ
อืม
ได้กินก่อนเสร็จแล้วกลับไปกินอีกทีกินของที่หวานขึ้นของหนูทำไมหวานนะของเขาที่นี่ทำไมไม่หวานนะคือเขางงเขาไม่เข้าใจลิ้น
อร่อย อืม
ถ้าคุณไปเจอไอ้ที่หวานที่สุดคุณกลับไปกินที่หวานน้อยคุณจะกินอะไร ถูกไหม
ใช่
แล้วกินอะไรเผ็ดๆแล้วไปกินอะไรอย่างอื่นปุ๊บไม่รู้เรื่องแล้ว
เบอร์
เขาถึงไม่ให้กินถ้าสับปะรดกินสุดท้ายเลย อย่ากินสับปะรดก่อน
ครับ
ลิ้นมันจะสามันกินอะไรไม่รู้เรื่องรสชาติไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ มันอาจจะ matching ที่ประเทศไทย นะ แล้วการตลาดน่าจะไปได้ดี แต่มันอยู่ที่เส้นทางด้วยของรัฐบาลด้วย
สำคัญ
แต่ตอนนี้เรามีทางออกก็คือเราแปรรูป
อืม
นะคะเราแปรรูปเราขายตั้งแต่ผลสดเหลือจาก ก็เอาไปทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เก็บไว้ขายได้ข้ามปี นะคะไม่เสีย ในเรื่องของการตลาดแต่การตลาดถ้าทำคนเดียวเชิงเดียว มันก็จะล้นตลาดเพราะต่างคนต่างทำ เขาแข่งกันเมื่อไปไม่ได้ก็เททิ้ง นะคะแต่ถ้าเราทำกันเป็นกลุ่มก้อนเป็นของเราเองซึ่งเราก็ลงอยู่ แล้วก็คัดแยกให้ราคาของเรา เราก็ ต้นทุนไปกันได้ มันต้องเกาะกลุ่มกันต้องมีสมาคม แล้วอย่างในต่างประเทศเขาก็จะมีเป็นกลุ่มก้อน
อืม
นั้นราคาปุ๊บเนี่ยถ้าสมมุติว่าเอาโอเคเราตกลงกันที่500คุณขายหน้าสวนคุณต้อง500นะ
อืม
คุณขายแพงกว่าได้แต่คุณห้ามขายต่ำ
อืม
ไม่ตัดราคาเพื่อน อย่างเงี้ยก็จะอยู่ได้ราคาก็จะไม่ตก ของที่มันเหลือปุ๊บขายโละๆไป
อืม
ขาย500เขาก็ซื้อขาย100เดียวเขาก็ซื้อ
อืม
นะคะแต่ส่วนที่เหลือถ้ามันจะเหลือยังไงมันก็เหลือราคาเท่าไหร่ก็เหลือ เอาส่วนที่เหลือเอาไปแปรรูปทำอย่างอื่นให้เกิดประโยชน์แต่อย่าทำลายราคา
อืม
นะคะเพราะว่าอินทผลัมไม่ใช่ทำง่ายๆนะ
อืม
ขึ้นราคาก็แพงนะต้องมาสู้กับด้วงนะต้องเวลานะการเอาใจใส่สารพัดเลยราคาไม่ควรต่ำกว่า500ซึ่งอินทผลัมครั้งแรกที่ผมเคยขายกิโลละ1,200มันลงมาถึง500ได้ไง แต่ในอัตราการขึ้นของเขาอยู่ที่ปีที่แล้ว ที่มาตั้งแต่แรกแล้ว ก็พยายาม ทุกวันนี้คือ อยากจะกินสวนไหนคุณต้องไป ฉันมั่นใจมีเยอะนะคะที่ซื้อมาเป็น10โล เอามาถึงหัวซื้อ อีก มันก็เป็นความภูมิใจแล้วเกิดความมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำถูกแล้วที่นี่ปุ๋ยนะคะเราใช้ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยขี้ไก่ นะคะอาจจะมีเคมีบ้างแต่ต้องเป็นเคมีบริสุทธิ์ซึ่งเราสั่งนำเข้ามาจากอเมริกา
ยี่ห้ออะไร
โกแมน ของ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ดี บ้านเราอาจจะทำสูตรปุ๋ยนู่นนี่นั่นแต่ไม่ดี
เบอร์อะไรนะ15 15 20
20 20
20 20
สั่ง
20 20 20
ของเรา
โกมอ
ที่นี่ อัตราการใช้อะไรต่างๆจะเป็นของเรา ก็ที่ต้องสั่งเลยก็คือปุ๋ยขี้ไก่
ใช้กับ
ต้องหมักแล้วเรียบร้อยต้องไม่มีเชื้อ
ปุ๋ยขี้ไก่
ปุ๋ยขี้ไก่ซึ่งหมักได้สุกมาแล้วเป็นปุ๋ยแล้วเขาเรียกกันขี้ ขี้คือขี้นะปุ๋ยคือปุ๋ย
ขี้ไก่
แต่ ต้องหมักจนแบบดมดูเนี่ยไม่มีกลิ่นขี้ไก่ อันนี้เป็นของม.ขอนแก่นของดร.พินิจ
ดรพินิจมขอนแก่น
ค่ะทำให้เราเจ้าเดียว
โอเคเดี๋ยว ดรพินิจ
เพราะว่าอันนี้เราก็ เต็มที่ใช่ไหมคะในเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรปุ๊บเนี่ยการทำงานตรงนี้เต็มที่กับมันได้เลย เพราะว่ามันได้แล้วปุ๊บเนี่ยอายุถ้าเราดูแลให้ดีอายุเขาเป็น100 ปีได้ ลองทุกครั้งเลย